สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมดิฉันนางสาวนิชยามีศรี
ดิฉันนางสาวนิชนกแสงบัวทองดิฉันนางสาวณัฐพรอิ่มวงศ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนมารู้จักกับบริษัทขนมจีนทัพหลวงจำกัดค่ะ แล้ววันนี้พวกเราก็ได้อยู่กับพี่เจ้าของโรงงานกันนะคะ สวัสดีค่ะ โรงงานเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างคะ
ปัญหาก็มี ทั่วๆไปนะก็ข้อหนึ่ง เรื่องคนงาน นะครับ การแข่งขันในตลาด
อีกประมาณ3-4 ปีข้างหน้านี่มีเป้าหมายอะไรไว้บ้างไหมคะ
เป้าหมายก็ เราอยากจะพัฒนาระบบการผลิตเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยเราต้องการทำ โรงงานอัตโนมัตินะครับก็คือ ลดการใช้คน โดย จริงๆจะเรียกว่าโดยสิ้นเชิงก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ระบบเครื่องจักรเกือบทั้งหมด
แล้วพี่มีการฝึกอบรมหรือสร้างแรงจูงใจให้พนักงานอย่างไรบ้างคะ
การให้แรงจูงใจกับพนักงานเนี่ยเนื่องจากว่าพนักงานเราส่วนใหญ่จะเป็นต่างด้าวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกอบรมหรือการให้แรงจูงใจเนี่ย เคยทดลองแล้วไม่ได้ผลนะครับเนื่องจากว่า พอเขาเป็นต่างด้าวเนี่ย เขาก็จะมองในเรื่องของ รายได้ แล้วก็ การ ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากกว่า นะครับ
โรงงานมีวิธีโปรโมทสินค้าอย่างไรบ้างคะ
การโปรโมทสินค้าเราก็ใช้โซเชียลนิดหน่อยนะครับก็ทาง Facebook นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยใช้วิธีการเชื่อมตรงกับลูกค้านะครับโดยการที่เรามีหน้าร้านจำหน่ายนะครับมีโรงงานผลิตส่งหน้าร้านหน้าร้านก็ เชื่อมโยงกับลูกค้าซึ่ง ก็จะมีลูกค้ารายย่อยเนี่ย รับไปขายต่อในพื้นที่ในชุมชนอีกทีครับ
พี่ใช้เครื่องจักรหรือว่าแรงงานคนมากกว่าคะ
ปัจจุบันเราใช้แรงงานคนมากกว่านะครับเครื่องจักรก็มีแค่ เครื่องผลิตครับนอกนั้นก็จะเป็นแรงงานคน
แหล่งต้นทุนของพี่เอามาจากไหนเหรอคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย เรา เราใช้วิธีหมุนเงิน นะครับแล้วก็ ลดการกู้ให้มากที่สุดนะครับ เราใช้เงินกู้ในช่วงของการ ทำโครงสร้างในช่วงแรกนะครับแล้วก็ แล้วช่วงที่เราทำโครงสร้างเสร็จเนี่ยเราก็ใช้วิธี ไม่กู้นะครับก็เป็นการบริหารเงินรายรับรายจ่ายที่สอดคล้องกัน
พวกเราขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่อนุญาตค่ะ
<laughs>